จริงๆสูตรใหม่ก็ได้38แต่ขออนุญาตตัด8ออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนมันจะสับสนว่าอุ้ยอาจารย์ไอติมให้เยอะจังเลย อาจารย์ไอติมแบบว่าทำไมให้เยอะจังเลยคะเลขยังไม่ทันออกเลยสับสนแล้วค่ะทุนหมดก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครดูคลิปไม่จบหรือคนที่ดูดคลิปไปแล้วตัดไม่จบนะคะ ขออนุญาตตามไปถึงบ้านนะคะ <laughs> โอ้เครียดจังเลย สวัสดีทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วขอฝากกดแชร์ก่อนนะคะทุกคนค่ะไลฟ์สดนี้จะเป็นไลฟ์สดเลขรัฐบาลไทย สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ทันแล้วกันนะคะ ให้เฉพาะคนที่ซื้อเลข8ไม่ทันแล้วกันเนาะเพราะว่าเลข8มันค่อนข้างที่จะอั้นน่ะนะคะมันอั้นเยอะไปเราก็จะ เดี๋ยวขออนุญาตเขียนไว้ก่อนว่าสูตร2แล้วกัน เดี๋ยวมันจะมีแบบดราม่า ดาใจกลัวดราม่าเนี่ยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะอุ้ยทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย ฝากกดแชร์ให้สักนิดนึงนะคะรัฐบาลไทยเนี่ยจริงๆคือปล่อยไปตั้งแต่วันที่18แล้ว นะคะซึ่งมันก็อาจจะแบบว่าเกิด กระแสเลข8นะคะ8 fever มากๆเลยนะคะ มันเป็นแบบว่าเลข8นะคือค่อนข้างที่จะดังมากๆมันก็เลยกลายเป็นว่าคือแบบหลายๆคนก็อาจจะบ่นกันว่าเอ๊ะเลข8นะมันจะซื้อทันไหม อะไรไหมนะคะซึ่งจริงๆก็คือสูตรที่คำนวณมาตั้งแต่แบบ สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้สูตรเดิมที่เอามาคำนวณกันก็คือเลข8นะคะซึ่งมันก็จะมีความคล้ายๆกันแหละทุกคนค่ะ นะมันก็จะมีความคล้ายๆกันอันนี้ก็ต้องแฮชแท็กไว้ก่อนนะว่างดดราม่าทุกกรณีนะ งดดราม่าทุกกรณีสวัสดีครับนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะสวัสดีคุณอรวรรณ สวัสดีทุกคนเลยนะคะอันนี้คือ กลัวกลัวนะคะกลัวมากเลยสำหรับรัฐบาลไทยอันนี้คือต้องเขียนไว้ก่อนว่าเป็นสูตร2ฝากกดแชร์ด้วยนะคะซื้อทันได้ครบทุก8ครับอาจารย์ไอติมนะโอ้ยเลิศนะฮะเลิศมากนะ ประมาณ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คนที่ซื้อเลข8ได้ก็จะประมาณ 5% เนาะ เพราะว่าเลข8มันค่อนข้างดังมากๆเลยนะฮะคำว่าเลข8ดังเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าคือถ้ามันไม่มาคือมันก็ไม่มาเลยนะ ถ้ามันไม่มาก็คือตุยเย่กันทั้งประเทศเลยนะ นะคะแต่ถ้ามันมาก็ถือว่าโอเคบางคนก็คือคนหมู่มากก็อาจจะไม่ได้กันก็เลยลองใช้อีกแนวทางหนึ่งที่มันเป็นแนวทางที่ เอามาเป็นตัวทดแทนหรือชดเชยสำหรับเลข8ที่บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยไม่มีโอกาสได้ลุ้นเลข8เลยอะไรอย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนนะ ว่า นะคะต้องมาค่ะสัก8 จริงๆก็แบบสูตร2มันก็ได้88อยู่นะ สูตร2ก็ได้88อย่างเงี้ยนะ แต่ก็ต้องตัดเลข8ออกก่อนนะเนาะอันเนี้ยไลฟ์สดนี้คือตัดเลข8ออกก่อนเลยสมมุตินะสมมุติว่าเราตัดเลข8ออกเลข8จะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมสมมุตินะคะ เลข8จะไม่มีอยู่ในพจนานุกรมแล้วลองเอาใบแนวทางตัวนี้ ไปเสี่ยงโชคดูถ้าใครที่ซื้อทันนะคะก็เลขที่ให้เนี่ยนะคะสำหรับใบแรกก็ยังคงชอบ8อยู่เหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็คือมั่นใจว่ายังไงก็คืองวดเนี้ยมันมี8อยู่แล้ว มั่นใจนะคะมั่นใจอยู่แล้วว่ามี8แต่เราจะมาลุ้นลมไม่ได้เราจะพลาดที่เราจะไม่ซื้อหวยเลยเนี่ย งวดเดียวมันไม่ได้เพราะว่าใจเราจะขาดเราจะไปซื้อเลข8แล้วมันเจ้ามือมันไม่รับ นึกออกไหมคะ ในเมื่อเราจะซื้อเลข8แล้วเจ้ามือมันไม่รับมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้ลุ้นใจมันจะขาด วิญญาณจะออกจากร่าง <laughs> วิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้เลย นะคะวิญญาณมันจะออกจากร่างให้ได้เลยเพราะว่าเราซื้อเลข8ไม่ได้ มันจะตายมันจะลงแดงนะคะ มันทุรนทุรายมากๆเลยเพราะว่าคือเจ้ามือแบบปิดรับเลยมันกลายเป็นว่าคือเราก็อารมณ์เสียใส่เจ้ามือเพราะว่าเจ้ามือไม่รับ8อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะลงแดงเหมือนอาการที่แบบว่าคนเลิกเหล้าเลิกยาเลิกบุหรี่เลิกอะไรมันจะลงแดงมันจะตายมันจะชักดิ้นชักงอทุกคนมันเป็น feel นั้นนะคะมันเป็น feel นั้น นะคะมันอารมณ์เสียมากเลยใครพูดไม่เข้าหูปุ๊บตบบ้องหูเลยเพราะว่าฉันซื้อเลข8ไม่ได้ มันเป็น feel นั้นนะคะเพราะฉะนั้นคือมีทางออกให้กับคนที่จะลงแดงใกล้ตาย <laughs> ขอใช้คำนี้นะคะ เพราะว่า87 88 89คือมันไม่รับแล้วแม้กระทั่งคนที่ให้เองก็จะไปตบบ้องหูเจ้ามือมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่รับเพราะว่าอาจารย์ไอติมเองก็ซื้อไม่ได้ นะคะ เดินทางตั้งแต่ กรุงเทพมหานครไปจนถึง โคราชเลข8ก็คือเกลี้ยงแผงแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้เหมือนกันตัวอาจารย์ไอติมเองก็จะลงแดงตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะต้องมาหาตัวที่มันชดเชยนะคะสำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ทันใครซื้อไม่ทันบ้างกด1มาหน่อย <laughs> ใครซื้อไม่ทันบ้างกด1มาให้ดูหน่อยค่ะนะคะ แนวทางใหม่วันนี้ จะตัดเลข8ออกจากใบสูตร2ทั้งหมดเลยแต่จริงๆมันก็คำนวณได้88อยู่นะสูตร2ก็88นะ สูตร2ก็88เธอแต่ว่าคือในเมื่อ8มันทำพิษกับเราเราก็จะต้องแบบนะอ่ะซื้อเลข8ไปได้ลองตัวนี้ดูนะคะลองตัวนี้ดู สูตร2ใบที่2นะคะคนที่จะตัดต่อคลิปไปลง TikTok นะคะไปลงแอปพลิเคชันต่างๆต้องบอกเลยนะว่าสูตร2แฮชแท็กไปด้วยว่า สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้ นะ ชาว TikTok ทั้งหลายที่จะดูดคลิปไปลงน่ะนะคะ อีพวกอะไรนะพวกอะไรนะ อะไรนะ พวกเพจปลอมนะคะหรือพวก TikTok ที่ทำช่องอาจารย์ไอติมขึ้นมาเนี่ย ชี้แจงให้กับ FC ของพวกคุณด้วยว่าสำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้ นะคะ มันก็จะมีเพจปลอมแอดมินเพจปลอมมาเตรียมตัวดูดคลิปละนะคะเตรียมตัวที่จะดูดคลิปละนะคะ ไปลง TikTok แล้วเนี่ยเดี๋ยวไม่เกิน10 นาทีนะ TikTok ก็คือแบบบึ้มแล้ว นะคะ TikTok คือบึ้มละเพราะฉะนั้นคือแฮชแท็กไปให้ด้วยว่าสูตร2สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้อันนี้ฝากไปถึงคนที่ดูดคลิปเลย ฝากถึงคนที่ดูดคลิปนะฮะถ้าเธอไม่ลงแบบนี้ ฉันจะตามไปคอมเมนต์ช่องพวกเธอ แล้วทำให้ FC ของพวกเธอจะได้รู้ว่าพวกเธอคือช่องปลอม <laughs> จะเอายังไงนะคะ ต้องดูดคลิปไปแล้วก็ต้องพูดให้ครบนะถ้าพูดไม่ครบเนี่ยนะคะจะตามไปคอมเมนต์เลย จะเอาเพจจริงตามไปคอมเมนต์ว่าพวกเธอดูดคลิปฉันไป นะคะ แม่อวบขึ้นเปล่าคะนะฮะ ยายเบียร์มันไม่ใช่เวลาที่จะต้องมาทักท้วงน้ำหนักนะฮะ อ่ะโอเค ในเมื่อ8มันไม่ได้นะคะสำหรับคนที่จะลงแรงตาย ปากกาหมึกก็หมดนะคะทุกคน นะคะ ดูดคลิปไปไม่ว่า แต่อย่าให้ชาวเน็ตมาถล่มฉัน ดูดคลิปไปไม่ว่าแต่อย่าให้ชาวเน็ตมาถล่มฉัน นะคะโอเค ตัดเลข8ออกไปตัวเด่นรองของอาจารย์ไอติมในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช2567ถล่มเจ้ามือให้ยับเลยก็คือเลข3ถ้า8ไม่มานะคะ ตายยกเข่งแน่เลยนะคะมันจะตายกันทั้งประเทศไม่ได้ <laughs> แต่ยังไงก็ชอบ8นะคะแต่ยังไงมันก็ต้องชอบ8อยู่แล้วนะคะ8คือที่1 8คือผัวคนแรกคิดง่ายๆนะคะทุกคนขา 1,600 คนดู8คือผัวคนแรก นะคะ8คือผู้ชายที่เราชอบคนแรก ใบนี้คือใบที่เป็นผู้ชายที่เราไปตกหลุมรักคนที่สอง เผื่อใจไว้เจ็บ นะคะ ผู้ชายคนแรกเราอาจจะนกไปภาษากระเทยคือนกนะคะภาษากระเทยคือนกนะคะ เราพลาดไปเราอาจจะไม่ได้เขา เขาอาจจะเป็นเดือนมหาลัย นะคะ เราอาจจะเป็นหางเครื่อง นะคะเราอาจจะเป็นคอนวอยเราอาจจะจับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เราลองเปิดใจดูนะคะ กับคอนวอยดูนะคะก็คือเลข3นะคะ นะฮะเราลองเปิดใจดูกับผู้ชายคนที่2นะคะซึ่งอาจจะเป็น คนขับวินอยู่หน้ามหาลัย นะคะ เดือนมหาลัยอาจจะไม่ได้ เดือนมหาลัยมาครอบครอง ลองเปิดใจพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัยดู นะคะลองเปิดใจให้กับพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัยดู โอเคทุกคนพร้อมนะ ดูดคลิปจะเป็นดูดคลิปไปให้หมดนะ ดูดคลิปไป ซื้อได้แรกๆหมดทุกหางเลิศนะคะ ใครซื้อเลข8ได้ลุ้นเลข8ใครซื้อเลข8ได้ ลุ้นเลข8สงสัยจะได้วินนะคะเลิศ นะคะอ่ะสามแรกของเราก็คือ ดูดคลิปไปแล้วดูดคลิปไปให้หมด อย่าดูดครึ่งๆกลางๆ8คือเด็กโฮส3คือพ่อตู้แม่ตู้ จริงๆได้38นะ <laughs> จริงๆสูตรใหม่ก็ได้38นะทุกคนจริงๆสูตรใหม่ก็ได้38นะ จริงๆสูตรใหม่ก็ได้38แต่ขออนุญาตตัด8ออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนมันจะสับสนว่าอุ้ยอาจารย์ไอติมให้เยอะจังเลย อาจารย์ไอติมแบบว่าทำไมให้เยอะจังเลยคะเลขไม่ทันออกเลยสับสนแล้วค่ะทุนหมดก่อนแล้วค่ะ ถ้าใครดูคลิปไม่จบหรือคนที่ดูดคลิปไปแล้วตัดไม่จบนะคะ ขออนุญาตตามไปถึงบ้านนะคะ <laughs> โอ้เครียดเครียดจังเลยเครียดเครียด ทุนหมดแล้วอาจารย์ไอติม ไม่ได้นะคะ ตัวที่ชอบมากที่สุดก็คือ เธอก็ไปดูสิในคอมเมนต์ใน TikTok นะฮะเธอก็ไปดูในคอมเมนต์ใน TikTok สิ search เข้าไปสิอาจารย์ไอติมน่ะมันมีกี่ช่องล่ะมันมีกี่ user ล่ะมันมีของฉันกี่ user นะคะ แล้วเธอลองไปดูคอมเมนต์สิอาจารย์ไอติมเนี่ยอ่ะลองดูสิเนี่ยอ่ะ เรือนนาคาเนี่ยอ่ะผู้ใช้เนี่ยอ่ะ นี่ฉันจะให้ดูก่อน นี่อ่ะลองดูสิ มันมีกี่ user เดี๋ยวให้ดูก่อนก่อนที่จะดูเลขขออนุญาตให้ดูอันนี้ก่อนเนี่ย TikTok เนี่ยเธอดู มันมีกี่ user คะที่เนี่ยดูดคลิปไปเนี่ย ทัวร์ก็ลงชั้น นี่เห็นไหม มันเยอะเกินไปนะคะมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไปแล้ว นะคะทัวร์มาลงฉันแล้ว และมิจฉาชีพทั้งหมดเลยดูดคลิปไปเป็นบางช่วงบางตอนด้วยนะคะ ปักหมุดเชิญดูดคลิปนะคะโอเค มิจฉาชีพมาเอาคลิปค่ะนี่เนาะ ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะอันนี้คือสูตร2นะคะ8ไม่มา ก็ลงไปที่3ไม่ได้เดือนมหาลัยก็เอาวินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัย อย่าไปซีเรียสนะคะ อย่าไปซีเรียสเราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นเราจะไปเอา แต่เดือนมหาลัยเราจ้องแต่เดือนมหาลัยมันไม่ได้หรอกค่ะเราต้องโฟกัสที่วินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัยด้วยนะคะ บางทีเขาอาจจะเลี้ยงดูเราได้นะคะ สูตร2เปรียบเสมือนเป็นวินมอเตอร์ไซค์หน้ามหาลัย นะคะเราเจอเขาทุกวันเราไม่เปิดใจวันนี้ลองเปิดใจดู <laughs> 3 1 3 4 3 5นะคะ ใครว่าฉันให้เลขเยอะนะ คะ เลข8ได้บ่นกันพึบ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 บ่นกันว่าอันแล้วอันแล้วอันแล้วเลข8ซื้อไม่ได้หรอกคะอันหาซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้หรอกคะอันมากเลยค่ะ นะคะก็ลองเปิดใจเลข3ดู3 1 3 4 3 5นะคะ ถ้าเลข3มันอันอีกก็ลองงวดต่อไป <laughs> ลองงวดต่อไป นะคะ จบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ จบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ นะคะ เดือนมหาลัยปล่อยตั้งแต่วันที่18นะคะ7 8 7 8 8อันนี้คือสูตร1ชอบเลข8เลยรีบปล่อย8 7 8 8 8 9 6 8 7 8 8 9ใครซื้อได้ยินดีด้วยมีลุ้น มีโชคเตรียมตัวรับเงิน นะคะ อันนี้เป็นเดือนมหาลัยในเมื่อเรานกแล้ว เขาไม่มองเราแล้ว นะคะ เราก็มาเปิดใจให้วินมอเตอร์ไซค์จบที่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะไม่มีคนพเนจรใต้สะพานลอยนะคะ นะคะ ใครชอบ3ใครชอบ3คะวันนี้วันพระนะเนี่ยนะคะ งดดราม่าทุกกรณีนะคะ งดดราม่าทุกกรณีนะคะ ฝันเห็นงูเผือกไม่เลข3ก็เลข8ค่ะนะฮะ แล้วก็ต้องซุกใส่เลขของฉันอยู่แล้วนะคะ มันอั้นจังจ้ะนะคะ ซื้อทันค่ะอาจารย์ซื้อทันดีมากอาจารย์จุดธูปวันไหนคะจุดแล้วได้469เห็นไหม เลขมันก็เยอะขึ้นเห็นไหมนะคะจุดธูปมันก็จุดแล้ว แต่ว่าไลฟ์สดนี้คือเป็นไลฟ์สดที่เน้นเป็นในส่วนของเลขสูตรนะ ไลฟ์สดคือมันเป็นไลฟ์สดที่มันเป็นเกี่ยวกับเลขสูตรนะคะ มันเป็นเกี่ยวกับเลขสูตรนะคะเห็นไหมถ้าเธอถามเลขธูปอีก เลขธูปก็ได้469เธอจะเอาบัตรขูดไหม เธอจะเอาบัตรขูดไหมบัตรขูดอีกอันหนึ่งเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเอาไหม มันจะได้ล้นไปเลยนะคะยังไงมันก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะนะคะ วันนี้อาจารย์ไอติมอารมณ์ดีนะฮะสามหน่อยสามมาแน่นะคะชอบนะคะ เด่น8ตัวเด่นรองคือเลข3นะคะจุดทูบได้469จุดทูบได้469นะนี่ จุดทูบได้469ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตฟันเลยแล้วกันนะคะ ฟันเลยแล้วกัน ฟันที่เลข3ค่ะ อาจารย์ไอติมขออนุญาตอยู่ข้างคนหมู่มาก คนหมู่มากนั้นแปลว่าซื้อเลข8ไม่ได้ นะคะมีอยู่แสนคนซื้อเลข8ได้5คน <laughs> มันต้องออกสักเลขแล้ววะนะคะ ถ้าฉันจะไปเข้าข้างคนหมู่น้อยที่ซื้อเลข8ได้แค่5คน นะคะมันไม่ได้ฉันขออนุญาตอยู่ข้างคนหมู่มาก คนหมู่มากคือฉันอยู่ในรวมอยู่ในกลุ่มของคนหมู่มาก คือซื้อเลข8ไม่ได้ นะคะซื้อเลข8ไม่ได้ นะ ตอนนี้เจ้ามือ ไม่รับเลข8เลยเจ้ามือเตรียมกินป๊อปคอร์นละ กินนอนกินป๊อปคอร์นรอละอารมณ์ดีละ ยังไง8มาแน่นอนแต่ลืมไปว่า <laughs> อาจารย์ไอติมมีไม้เด็ดไหมไม้เด็ดอีกตัวหนึ่งก็คือ สูตร2นะคะ เจ้ามือเตรียมตัวแล้วนะคะล้มวัวล้มควายแล้วเตรียมตัวเฉลิมฉลองแล้วว่า ยังไงมี8บน8ล่างแน่นอนเตรียมตัวฉลองแล้วรับกำไรอื้อซ่าแล้วเพราะว่า ลูกเพจจะซื้อได้แค่ตัวอื่นซื้อเลข8ไม่ได้ เจ้ามือเตรียมตัวเฉลิมฉลองและปิดซอยเลี้ยงแล้วเพราะว่ากำไรอื้อซ่ามาก แต่หารู้ไหมว่า มันมีมา มันมีไม้เด็ดไม้ดัง สูตรที่2นะคะ เพราะฉะนั้นคือเลข8เราตัดออกไปก่อน นะคะเลข8ตัดออกไปก่อนให้เจ้ามือ ชะล่าใจไปก่อน ให้เจ้ามือ อารมณ์ดีไปก่อนให้เจ้ามือเขาแบบ เตรียมตัวเตรียมรถแห่กลางเต็นท์ก่อนเฉลิมฉลองก่อนได้รับเงินก่อนกินกำไรประชาชนไปก่อน ร้อยล้านพันล้านให้มันคิดถึงผลกำไรของมันไปก่อนเลข8มันจะมาบนมาล่างเลข8มันจะมาบนมาล่างเจ้ามือมันจะคิดแบบนี้ เลข8มันจะมาบนมาล่างแต่กูไม่รับเลยสักตัวหนึ่งยังไงกูได้เงินแน่นอนนอๆเลยเพราะว่า ลูกค้ากูจะซื้อแต่ตัวอื่น เจ้ามือมันกำลังคิดอย่างนั้นอยู่เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนฟังค่ะ8มันจะไม่มาแล้ว <laughs> นะคะ เลข3จะเป็นตัวที่กู้ชีพเรา นะคะ เลข3คือจะเป็นตัวที่กู้ชีพเราเลข3คือจะเป็นตัวตลบหลังมัน นะคะ พวกเจ้ามือทั้งหลายมันกำลังแบบใจชื้นอยู่ นะคะว่าเลข8ดังมากยังไงยังไงเลข8มาแน่นอน เลข8ผ่าครึ่งจ้า นะคะอ่ะใครชอบเลข3พิมพ์ว่าชอบมา ใครชอบเลข3พิมพ์ว่า3รวย ตัวที่จะฟันให้วันนี้นะคะทุกคนขานำไปที่35นะคะ2 3 5 3 5 2 3 5ทะเบียนรถเลยค่ะ นะคะ235อย่าลืม52 235คือตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ชอบมากๆเลย3รวยทุกคนคอมเมนต์ก่อนที่เราจะไปหลับไปนอนกันนะคะอย่าลืมด้วยนะคะ วันนี้วันพระสวดมนต์ด้วยนะคะเราจะต้องใช้วาจาของเราในการสวดมนต์ด้วยอย่าใช้ปากในการด่าผัวอย่างเดียวเราจะต้องใช้ปากในการสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะ บูชาพระรัตนตรัยบ้างอโหสิกรรมบ้างอารัธนาศีลห้าบ้างแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงบ้างนะคะอย่าด่าแต่ผัวอย่าด่าแต่ลูกแต่เต้านะคะ ผัวบอกโอ๊ยวันพระวันเจ้ามึงก็ไม่เว้นที่จะด่ากูเนาะอย่างนี้นะคะไม่ได้ เราจะต้องสวดมนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ นะคะด่าแต่ผัวนะคะเป้งเป้งเป้งนะคะก่อนนอนก็ด่าด่าด่าไม่ได้นะคะ เราจะต้อง สวดมนต์บ้างอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมันจะสวดมนต์ไม่ได้นะคะด่าผัวปุ๊บเดี๋ยวผัวฟาดปากปั๊บ ด่าไปได้เลยปุ๊บพูดไม่ได้35 34และ31 2 3 5 6 3 5ถ้าใครซื้อเลข8ได้ซื้อ นี่คือใบที่1อย่าดราม่า นะคะ ใครดราม่า ฉันจะโทรบอก ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ว่าอาจารย์ไอติมฝากด่า นะคะ อันนี้คือสูตร2ค่ะทุกคนค่ะ ชาว TikTok ชาวเรียวมาจ้ามาจ้านะคะ ถ้าดูดไปลงแล้วดูดคลิปไปลงแล้วดูดให้หมดนะคะว่าอันนี้คือสูตร2นะคะ สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้เพราะเลข8มันดังมากทุกคนต้องคนที่ดูดคลิปฉันไปคือต้องเป็นประมาณนั้นนะคะ คนที่ดูดคลิปฉันไปต้องเป็นประมาณนั้นต้องให้หัวข้อได้ว่า สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้เพราะ8อัน <laughs> นะคะ มันอัน อาจารย์ไอติมก็เลยให้สูตรที่2มาเป็นเลข3สำหรับคนที่ซื้อเลข8ไม่ได้ มันต้องเป็นฟิลนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนขา8ใครซื้อทันลุ้น8ใครซื้อ8ไม่ทันมาลุ้น3ตามนี้ นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์กันด้วยอาจารย์ไอติมล่ำลาไปแล้วทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ